ชาวเน็ตแห่เชียร์ละครคู่เดียน,นาพระเอกหน้าใสาเคมีดีงามล้านแปยิ่งโตยิ่งหลอ่อแถมฮอตสุดๆสำหรับนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งบูพงทิวัตตั้งวันเจริญที่ตอนนี้ขึ้นแท่นบันดิตใยแดงไปหมาดๆจากรัวมสวท่ามกลางเพื่อนๆพี่คนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับร่วมแห่แสดงความยินดีแนนมหาวิทยาลัยล่าสุด นางเอกสาวเดียนาเพียโปโก็ได้พาแฟนๆย้อนวันๆชวนน้องบูมาแต่งชุดนักเรียนในฐานะสิทธิ์เก่าโรงเรียนดอนบอสโกวิทยาอุดรธานีพร้อมเขียนแคปชั่นร่วมแสดงความยินดีกับอิงหนึ่งความสำเร็จของหนุ่มรูว่าเลิกเรียนแล้วครับวันนี้น้องดูรับปริญญายินดีด้วยนะครับจะเป็นมัมมีหนุ่มรูตลอดไป ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์รัวๆคู่นี้เคมีดีงามสุดๆรุนสนั่นต้องมีผลงานร่วมกันแล้ว